นี้อัดอยู่สินะ สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ 4 ปี ภาคเรียนที่ 1 รหัสนักศึกษา 6820057 จะมา Sim Joint Finger นะครับ ไปที่ SolidWorks Add-in SolidWorks Simulation Premium รอสักครู่ครับ Simulation New Study Static Dig to Fix Geometer เลือกตรงนี้ครับ ติ๊กถูกครับ แล้วก็ Mesh ไม่ใช่ Mesh ไม่ใช่ Fix External Load Force ครับ เลือกตรงนี้ครับ กด Reverse ครับ ก็ให้มันเป็น 10 แล้วกันครับ ติ๊กถูก ก็ Mesh Create Mesh File ติ๊กถูก จากนั้นก็รันเลยครับ รอสักครู่ครับ ก็ edit definition นะครับ to scale show max min แล้วก็ model mate ที่ถูก มานี้นะครับ แล้วก็ displacement edit definition to scale show max show min แล้วก็ mate คลิกถูก ก็อันนี้ edit definition to scale show max show min show อันนี้เป็น mate ติ๊กถูก ดู mass property นะ mass property เปลี่ยนอันนี้เป็น geometric ค่าประมาณนี้ Detail ค่าประมาณนี้ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ